จะซื้อผักสักกำราคาไม่กี่บาทยังเลือกแล้วเลือกอีกกว่าจะตัดสินใจซื้อ นี่เป็นการเลือกคนเข้าไปบริหารและพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าไม่ล้าหลัง จะเลือกกันแบบขอไปทีได้อย่างไร เราจึงต้องใส่ใจออกไปเลือกคนดีมีความสามารถ ซื่อสัตย์ไม่ซื้อเสียง แต่ก่อนอื่นต้องรู้จักระบบวิธีการเลือกตั้งกันก่อน วิธีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น ก็คล้ายๆกับการเลือกตั้งสสและสว คือเมื่อมาถึงที่เลือกตั้งก็ตรวจสอบรายชื่อของตนเอง แล้วยื่นหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน ลงลายมือชื่อ และพิมพ์ลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตร จากนั้นจะได้รับบัตรเลือกตั้ง2ใบ ใบแรกเลือกสมาชิกได้ไม่เกินจำนวนสมาชิกที่มีได้ในเขตเลือกตั้ง ส่วนใบที่2เลือกผู้บริหารท้องถิ่นได้1คน เข้าคูหาแล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมาย จากนั้นก็พับบัตรหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งทั้ง2ใบ เพียงเท่านี้เราก็ได้ใช้สิทธิ์เลือกคนดีมีความสามารถเข้ามาบริหารและพัฒนาท้องถิ่น กกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม